ป่วย
โอเคไม่เป็นไรครับผมงั้น
ค่ะก็เลยมีตัวแทนน้องคุณครูอีกท่านหนึ่งอะค่ะมานั่งข้างๆค่ะ
ได้ครับงั้น งั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมขอเข้ารายการเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผมโอเคครับขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่การประกวดนะครับแผนพัฒนาเยาวชนด้วยเจ็ดกิจวัตรความดีในหัวข้อปลุกพลังครูปั้นไอเดียสร้างสรรค์พัฒนาเยาวชนด้วยเจ็ดกิจวัตรความดีครับในรอบนี้ก็คือรอบนำเสนอนะครับขออนุญาตชี้แจงกติกาเบื้องต้นนะครับให้โรงเรียนวัดหนองประทุนจังหวัดราชบุรีนะครับท่านผอ.วันธนานะครับฮึกหาญสู้ศัตรูนะครับผมโอเคแค่นามสกุลก็กินขาดเลยนะครับคุณครูมีเวลานะครับนำเสนอสิบนาทีนะครับผมแล้วก็ตอบข้อซักถามอีกสิบนาทีครับเราจะมีเวลาบอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าอีกสองนาทีท่านเหลือเวลาอีกสองนาทีนี่คือการสัญญาณเตือนนะครับแล้วก็หมดเวลาครับผมผมขอแนะนำคณะกรรมการในการตัดสินรอบนี้นะครับท่านแรกนะครับคุณครูธนวรรณนาแหลมครับผมข้าราชการบำนาญอดีต
สวัสดีค่ะ
อดีตผู้ชำนาญการในสังกัดสปทครับท่านที่สองครับคุณสุทธิจิตครับจิรธรรมรัตน์นะครับผมอดีตผู้จัดการฝ่ายสั่งซื้อนะครับบริษัทเทสโก้โลตัสครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมท่านสุดท้ายนะครับคุณดวงใจนะครับจันทรประสิทธิ์ครับอดีตเลขานุการนะครับบริษัท
สวัสดี
ที พี พี Global Chemical จำกัดมหาชนครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสามท่านเป็นที่ปรึกษาชมรมบ้านแสงสว่างแห่งประเทศไทยนะครับเรียนเชิญท่านผอ.นำเสนอได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ดิฉันผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองประทุนนะคะอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะก็วันนี้จะมานำเสนอนะคะในเรื่องของแผนการนะคะในเรื่องของเจ็ดกิจวัตรความดีค่ะของโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้านะคะเดี๋ยวขอจะนำเสนอเป็นในรูปแบบของ PowerPoint นะคะ สักครู่นะคะ
ครับ ตรงแชร์สไลด์นะครับ share screen ครับผอ.ครับ
อ่าค่ะ
ครับผม
อันนี้ค่ะอันนี้เห็นเห็นใช่ไหมใช้ได้ใช่ไหมคะ
โอเคครับ
เห็นค่ะเห็น
อ่าค่ะ
ท่านผอ. กดตรงนำเสนอครับที่เป็นรูปใหญ่ครับ ข้างล่างครับ
อ๋อตรงนำเสนอค่ะ
ที่เป็นจอโปรเจคเตอร์ครับ
ค่ะ ค่ะ การนำเสนอแผนพัฒนาเยาวชนด้วยเจ็ดกิจวัตรความดีนะคะโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้าเชิงคุณภาพครอบครัวอบอุ่นนะคะจากโรงเรียนวัดหนองประทุนอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เลื่อน cursor ครับ
ค่ะ
cursor
ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของนะคะกระบวนการนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะของโรงเรียน นะคะก็คือในเรื่องของกระบวนการวางแผนนะคะ โรงเรียนวัดหนองประทุนนะคะได้มีการดำเนินการวางแผนนะคะมีทั้งหมดแปดขั้นตอนนะคะถ้าดูจาก flowchart ตรงนี้นะคะก็จะเริ่มแรกเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยค่ะก็จะเป็นในเรื่องของการดำเนินการก่อนการวางแผนนะคะการวิเคราะห์ปัญหานะคะแล้วเราก็มาที่การกำหนดแผนงานแล้วก็การกำหนดเป้าหมายการกำหนดวิธีการดำเนินการการกำหนดค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็การปฏิบัติตามแผนและสุดท้ายก็จะอยู่ที่ของการประเมินผลแล้วก็ปรับปรุงแผนนะคะทีนี้เดี๋ยวจะขอ นำเสนอนะคะทีละขั้นตอนที่โรงเรียนได้ดำเนินการมานะคะก็คือเดิมทีอะค่ะอย่างที่ว่าช่วงช่วงปิดยาวเนี่ยค่ะเราก็จะมีการวางแผนพร้อมที่จะเปิดเรียนนะคะในเรื่องของแล้วก็ในเรื่องของโครงการตัวเนี้ยเราก็ให้ความ ก่อนดำเนินการวางแผนเนี่ย
หลุดเหรอ
ค่ะเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะคะก็จะมีการประชุมคณะคุณครูทุกท่านเราจะมีการให้ ให้ความรู้คุณครูนะคะว่าโครงการนี้ค่ะมีประโยชน์อย่างไรโดยที่เราได้มีการศึกษานะคะในเรื่องของเว็บของเว็บไซต์ของโครงการตัวนี้ด้วย
ผอ. ครับผอแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
share screen มันหลุดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ได้ไหมคะ
ยยังไม่ขึ้นครับต้องกด share screen ครับ แชร์ใหม่ครับแชร์ใหม่
ค่ะ
ครับ
อ๋อไม่ได้โทษทีกด share screen ใหม่อ๋อเมื่อกี้
กด share screen ใหม่ครับ
ค่ะกด share screen ใหม่ share screen อ๋อ
โอเคครับ
ค่ะ
มาแล้วครับ
ต้องไปที่ไหน ขอไปข้างบนหน่อย ค่ะ ค่ะนะคะแล้วเราก็จะให้ความรู้นะคะโดยเรายึดยึดนะคะเว็บไซต์ของโครงการนะคะเป็นหลักนะคะว่าวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เป็นอย่างไรถ้าเรานำโครงการนี้เข้าสู่โรงเรียนเข้าสู่นักเรียนเนี่ยค่ะเด็กจะได้อะไรบ้างนะคะจากโครงการนี้นะคะแล้วเราก็มีการอธิบายในเรื่องของการบันทึกสมุดบันทึกความดีนะคะว่าในเล่มเนี่ยค่ะจะมีการบันทึกอย่างไรบ้างเพื่อให้ความให้ความรู้กับคุณครูในเบื้องต้นก่อนนะคะ สำหรับในเรื่องของขั้นตอนที่สองนะคะของกระบวนการวางแผนเนี่ยค่ะเราก็จะมีการวิเคราะห์ปัญหา เราในขณะที่เราประชุมครูเนี่ยค่ะเราก็จะมีการร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยค่ะที่ผ่านมาเนี่ย โรงเรียนเราเนี่ยนักเรียนเนี่ยเกิดปัญหาอะไรบ้างโดยทุกบุคลากรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะก็จะวิเคราะห์จากสารสนเทศของโรงเรียนนะคะที่ผ่านมาในเรื่องของซาของโรงเรียนรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษานะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนที่ผ่านมาเพราะว่าคุณครูเนี่ยค่ะจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับเด็กโดยตรงสัมผัสกับเด็กโดยตรงเพราะฉะนั้นคุณครูจะทราบว่าพฤติกรรมของเด็กนั้นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาเขาหรือส่งเสริมและปัญหาเขาเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องใดบ้างนะคะ ค่ะในขั้นตอนที่สามก็จะเป็นในเรื่องของการกำหนดแผนงานนะคะเราก็มาดูที่ปัญหานะคะอย่างที่ว่าปัญหาของเราเนี่ยค่ะเราก็ได้ข้อสรุปมาว่าโรงเรียนของเราสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาเด็ก อย่างอย่างสำคัญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของสามเรื่องนะคะซึ่งก็จะตรงกับแผนงานที่เราได้นำเสนอโครงการไปนะคะปัญหาที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการพูดจาด้วยคำหยาบคายของนักเรียนเด็กมีสมาธิสั้นเพราะว่าผลสัมฤทธิ์ของเด็กอะค่ะที่ผ่านมาเนี่ยในบางรายวิชาเนี่ยค่ะผลสัมฤทธิ์เขาต่ำลงนะคะและสิ่งสำคัญสุดท้ายก็คือในเรื่องของเด็กนั้นไม่มีน้ำใจนะคะคำว่าไม่มีน้ำใจเนี่ยเช่นในเรื่องของการช่วยเหลือคุณครูถือของหรือการที่มี เด็กมีจิตสาธารณะอะค่ะในเรื่องของการเก็บขยะนะคะคือใช้แล้วก็เห็นขยะก็ก็ไม่เก็บทิ้งนะคะและเราก็จะมาร่วมกันวิเคราะห์ในเรื่องของระยะเวลานะคะที่เราจะ จะจะจะดำเนินการในโครงการนี้นะคะแล้วก็ร่วมกันจัดจัดทำปฏิทินนะคะ ในกระบวนการขั้นที่สี่ก็คือในเรื่องของการกำหนดเป้าหมายนะคะในเมื่อเรามีปัญหาแล้วนะคะเราก็ต้องตั้งเป้าหมายว่าแล้ว เราแก้ปัญหาตรงนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาให้เด็กได้แล้วเนี่ยเด็กจะได้อะไรเป้าหมายของเราคือต้องต้องการอะไรนั่นหมายความว่าถ้าเด็ก พูดจาหยาบคายเราสามารถแก้ไขปัญหาเด็กตรงนี้ได้ เป้าหมายที่เกิดขึ้นเด็กย่อมมีทักษะในการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นได้ ในส่วนของเด็กถ้าเด็กมีสมาธิสั้นถ้าเราสามารถแก้ปัญหาสมาธิสั้นเด็กได้เด็กย่อมมีความตั้งใจในการเรียนในการทำงานนะคะและสุดท้ายการที่เด็กไม่มีน้ำใจถ้าเราแก้ปัญหาเราฝึกเด็กตรงนี้ได้ผลดีที่เกิดขึ้นเด็กจะต้องมีจิตสาธารณะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้โดยที่เขาไม่หวังผลตอบแทน นะคะในส่วนของขั้นตอนที่ห้าในเรื่องของการกำหนดวิธีการนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้เราแก้เราต้องการแก้ปัญหาที่สามประเด็นนะคะเราก็จะเอาตัวโครงการของโรงเรียนรักษาศีลห้าเชิงคุณภาพครอบครัวอบอุ่นเนี่ยค่ะเข้ามา ใช้กับเด็กๆนะคะนั่นก็คือเราจะต้องทำอย่างไรล่ะอันดับแรกเด็กจะต้องเห็นประโยชน์ของการปฏิบัติเจ็ดกิจวัตรความดี เราต้องชี้แจงเด็กว่าถ้าเด็กสามารถปฏิบัติอย่างนี้แล้วเจ็ดกิจวัตรความดีได้แล้วเด็กจะได้อะไรตัวเขาเองเขาจะมีจะมีประโยชน์อย่างไรสำหรับเขานะคะ และนักเรียนนั้นก็ปฏิบัติตามนะคะอย่างต่อเนื่องและสุดท้ายเมื่อเด็กปฏิบัติแล้วสิ่งที่เขาจะสามารถบันทึกความดีของเขาได้เป็นสิ่งที่เขาจะจดจำในสิ่งที่เขาทำความดีมานั่นก็คือการที่เด็กนั้นได้ลงเขียนลงสมุดบันทึกความดีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เราจะกระบวนการดำเนินการตรงนี้ค่ะ แน่นอนครูกับนักเรียนเนี่ยค่ะจะต้องมีส่วนร่วมกันครูจะต้องเป็นผู้แนะนำเป็นผู้ชี้แนะและเป็นผู้คอยให้กำลังใจแล้วก็ส่งเสริมเขาให้กำลังใจเด็กๆเพื่อให้เสริมพลังให้เด็กเนี่ยที่จะทำความดีต่อไป นะคะ ในกระบวนการที่หกก็คือในเรื่องของการกำหนดค่าใช้จ่ายนะคะก็คือการดำเนินกิจกรรมเนี่ยค่ะ บางกิจบางกิจกรรมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเราก็จะมีการนำ ตัวโครงการตัวนี้ค่ะเข้าสู่แผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนนะคะเราถือว่าการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาโครงการตัวนี้เข้าแผนปฏิบัติการของโรงเรียนด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะขณะนี้โรงเรียนของเราเนี่ยค่ะได้ดำเนินการอยู่ในช่วงของการปฏิบัติตามแผนนะคะการปฏิบัติตามแผนที่ทางโรงเรียนได้นำเสนอนะคะนำเสนอไปเนี่ยค่ะเราก็จะมีทั้งหมด อ่า เจ็ดกิจวัตรนะคะก็คือกิจวัตรที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการรักษาศีลห้าการรักษาศีลห้าเนี่ยค่ะเราก็จะให้เด็กนะคะมีการอาราธนาศีลแล้วก็สวดมนต์ทุกเช้าซึ่งอันนี้เป็นกิจกรรมของเทอมแรกส่วนในเทอมที่สองนั้นเราก็จะพัฒนาตัวกิจกรรมเทอมแรกเนี่ยค่ะ พัฒนามากยิ่งขึ้นซึ่งก็จะ ตรงกับแผนที่เราได้นำเสนอไปนะคะในในเบื้องต้นที่ได้ส่งแผนไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นเทอมแรกในช่วงปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนจะ ต้องอาราธนาศีลห้าแล้วก็สวดมนต์ทุกเช้านะคะ ก่อนเข้าชั้นเรียนนะคะ กิจกรรมที่สองค่ะก็คือในเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะก็คือเราจะใช้เวลาก่อนเรียนค่ะถ้า กิจกรรมช่วงหน้าเสาธงเนี่ยค่ะเรามีความพร้อมนะคะหรือมีเวลามากพอเราก็จะให้เด็กทุกคนเนี่ยค่ะนั่งสมาธิก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไปเรียนชั่วโมงแรกแต่ถ้าเวลามีฝนตกหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะเราก็จะให้เด็กนั้นทำในชั้นเรียนของแต่ละห้องนะคะฝึกสมาธิก่อนเรียนนะคะ ต่อไปค่ะกิจวัตรความเรียนที่สามก็คือในเรื่องของสะอาดเป็นระเบียบนะคะเราก็จะฝึกให้เขาดูแลรอบตัวเขาก่อนนะคะ ในเรื่องของความสะอาด ความสะอาดต้องเริ่มต้นจากรอบตัวเขาก่อน ก่อนที่จะเราไปทำภายนอกนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ของเขาห้องเรียนของเขาให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ กิจวัตรอันที่สี่ก็คือจับดีคนรอบข้างนะคะ เราก็จะมีการส่งเสริมให้เด็ก เขียนหรือพูดถึงความดีของบุคคลรอบข้าง และเราก็จะมานำเสนอและติดบอร์ดในชั้นเรียนนะคะ ซึ่งเด็กก็ส่วนใหญ่เด็กก็จะเขียนถึงคุณพ่อถึงคุณแม่ของเขา ซึ่งเป็นบุคคล ต้นแบบหรือเป็นบุคคลที่ที่เด็กอยากได้เป็นต้นแบบในเรื่องของความดีสำหรับเขานะคะ ต่อไปค่ะกิจกรรมถัดไปกิจวัตรถัดไปก็จะเป็นพูดจาไพเราะค่ะ ก็จะฝึกให้เด็กในเรื่องของพูดสวัสดีรู้จักขอบคุณค่ะ เพราะว่าเดิมทีเด็กก็จะ พูดไม่ไม่ไม่ลงท้ายนะคะ ไม่มีคำลงท้าย แล้วก็มีการบำเพ็ญประโยชน์นะคะ ก็จะมีการฟังธรรมทุกวันพระนะคะ แล้วก็ ร่วมกิจกรรมกับทางวัดนะคะ แล้วก็จัดกิจกรรมชั่วโมงเรียนเพิ่มก็คือเป็นชั่วโมงสุขจริงหนอนะคะ มีการนั่งสมาธิพร้อมกัน แล้วก็มีการนำเสนอนำเสนองานหรือความดีที่เขาทำอะค่ะ ว่าเขาทำแล้วเนี่ยเขาได้อะไรนะคะ
ครับผม เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ
ค่ะ แล้วก็กระบวนการขั้นที่แปดก็คือในเรื่องของการประเมินผลแล้วก็ปรับปรุงแผน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กบันทึกความดีมานะคะ ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยค่ะ จะเป็นตัวสะท้อนว่ากิจกรรมที่เราทำให้เด็กนั้นเนี่ยค่ะ ส่งผลดีอย่างไร แล้วเด็กตอบรับหรือเห็นประโยชน์อย่างไร ตรงนี้ค่ะเราก็จะเป็นตัวสะท้อนในเรื่องของสัปดาห์ถัดไปได้นะคะ ว่าเราสามารถที่จะไปปรับกิจกรรมถัดไปนะคะ ก็อันนี้เป็นในเรื่องของการนำเสนอของโรงเรียนวัดหนองประทุนนะคะ ก็ อันนี้ก็ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
ผม
ในเรื่องของการให้ที่รับฟังนำเสนอนะคะของโรงเรียน
ได้ครับเดี๋ยวท่านผอขออนุญาต stop share ด้วยนะครับ ครับผม
Stop share
ครับโอเคครับผมโอ้ ตรงต่อไปนะครับก็จะเป็นการซักถามของคณะกรรมการนะครับขอเริ่มด้วยที่คุณครูเนี่ยนะครับสักครู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณครู
Stop share เดี๋ยวสักครู่
คุณครูอ่าเดี๋ยวครับงั้นเอา คุณ สุทธิจิตก่อนเลยครับคุณครูเออคุณสุทธิจิตก่อนเลยครับในในในการซักถามครับท่านผอครับ
อันนี้ stop share แล้วหรือยังคะเรียนถามนิดนึงค่ะ
stop แล้วครับ stop แล้วครับ
stop แล้วนะคะอ่า stop แล้วค่ะ
แล้วค่ะ
ค่ะ
ผอ
ค่ะ
หายตื่นเต้นยังคะ
ค่ะบางทีก็กลัวมันค่ะ
ค่ะทำได้ทันเวลาค่ะชื่นชมนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ
แล้วก็ได้ฟังว่า สิ่งที่แตกต่างเนี่ยเห็นเห็นทางโรงเรียนเนี่ยให้ความสำคัญของคำว่ามีส่วนร่วม อันนี้ขอชื่นชม
ค่ะ
แล้วก็มีการเข้าเอาแผนโครงการเราเนี่ยนะคะเข้าแผนปฏิบัติการของโรงเรียนเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ขอชื่นชมเลยนะเท่าที่ฟังมาหลายที่ยังไม่มีใครพูดถึงจุดนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ก็เห็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆทำอย่างเช่นการนั่งสมาธิเห็นภาพชัดเจนคุณครูบอกว่าถ้าตอนฝนไม่ตกก็นั่งหน้าเสาธงถ้าฝนตกก็นั่งในห้องเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ชัดเจนมาก ทีนี้เลยอยากจะถามว่าในส่วนของ การพูดจาไพเราะอะค่ะอยากอยากจะถามว่าถ้าเป็นไปได้ไหมจะออกแบบกิจกรรมให้มันชัดเจนได้เหมือนอย่างการนั่งสมาธิหรือการจับดีที่คุณครูเขาทำได้ดีมากนะคะที่ว่าให้เด็กๆอะเขียนใบ
ค่ะ
แล้วก็ ติดบอร์ด
ฮัลโหลค่ะ
ทีนี้การจับดีอะเราทำยังไงได้บ้างคะให้เห็นกิจกรรมที่ชัดเจนกว่านี้นะคะฝากเป็นการบ้านให้ไปไปไปคิดต่อแล้วก็ถ้าได้ปุ๊บคุณครูสามารถเอาไปเขียนแก้ลงไปในแผนงานที่ส่งมาที่เว็บ
ค่ะ
Sila5 ดอท คอม ได้
ยังไม่ได้ยินเลยอะค่ะ
ไม่ได้ยินเหรอคะ
ใส่หูฟังคนละข้าง
ภาพ ของอาจารย์หน่วง
แต่ฟังหรือว่าไม่
เน็ตอาจจะหยุด
ไม่ค่อยชัดใช่ไหม
ค่ะได้ยินไหมคะ ได้ยินยังคะ ของคุณต่ายกับคุณนิพันธ์ได้ยินเสียงพี่ไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะได้ยิน
ค่ะคุณครูได้ยินยังคะ ภาพของคุณครูยังติดอยู่เลยยัง
เน็ตคุณครูมีปัญหา
นี่ เน็ตของผอ งั้นรอก่อนนะ
วันนี้เป็นไงไม่รู้หลุดบ่อยๆเลย
ดา ดาประสานอีกทีว่าลองลองลองเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
เวลาที่เน็ตมีปัญหาเดี๋ยวมันจะอยู่เองค่ะ คุณนิพันธ์ต่ายเคยเป็น
อ๋อ
หมายความว่ามันมันหายไปแล้วเดี๋ยวมันโผล่มาเองแหละ
ครับ
มันจะกลับมาเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย แต่ว่าถ้านานๆนี่ก็ก็อาจจะหลุดไปเลย
อ่ะมาแล้ว
อ่ามาแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะอีกรอบค่ะ เดี๋ยวขอค่ะ
คำถามใหม่นะคะ
ค่ะน้องแนนดังเลย
ค่ะ ก็จะเข้าสู่คำถามเลยคือ
ค่ะ
เห็นการทำของอาจารย์นะคะดีแล้วนะคะในส่วนของการจับดีเห็นชัดเจนนะคะว่ามีการเขียนแล้วก็ติดบอร์ดแล้วก็เรื่องของสมาธิก็เห็นชัดเจนนะคะหน้าฝนก็อยู่ในห้องใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ถ้าแดดดีไม่มีปัญหาเรื่องฝนก็จะหน้าเสาธงหน้าพร้อมกัน
ธงพร้อมกันค่ะ
อันนี้ชัดแต่ว่าคำว่าพูดจาไพเราะอะค่ะยังเห็นไม่ชัดก็ฝากอาจารย์ค่ะคุณผอ.ไป ออกแบบให้ชัดขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ขอถามค่ะชั่วโมงสุขถนอมนี่ทำทุกทุกวันไหนคะ
ทุกวันศุกร์อะค่ะวันศุกร์จะเป็นชั่วโมงที่หก
โอเค
ชั่วโมงสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำเด็กเป็นช่วงชั้นนะคะ ป สี่ ถึงป หก นะคะ เราจะเข้าพร้อมกัน ทีนี้ค่ะ อย่างที่ว่าตัวเองอะเป็นโครงการระดับหนึ่งระดับสอง นะคะ จริงๆแล้วก็คือ ชั้นเดียวเป้าหมาย นะคะ แต่ว่าเราเห็นว่าเด็กเราจำนวนไม่เยอะนะคะ เราก็อยากฝึกเด็กประถมปลายพร้อมกันทีเดียวค่ะ ป สี่ ถึงป หก นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมชุดใหญ่ไปเลยอะค่ะ ก็คือเราเราเพิ่มให้เด็กไปเลย
หายไปอีกแล้ว
ค่ะ ได้ยินไหมคะคุณอาจารย์
ได้ยินค่ะได้ยินตลอด
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
โอเคขอขอแค่นี้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ต่อไป เอ่อคุณครูธนวรรณพร้อมไหมครับ ในคำถาม งั้นเป็นพี่คุณคุณดวงใจแล้วกันนะครับคุณดวงใจครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะผอคะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อสวัสดีค่ะ ก็พอดีว่าในแผนที่ส่งมาเนี่ยค่ะจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วม
ค่ะ
สิบแปด คน
ใช่ค่ะ
แล้วค่ะ เมื่อกี้ฟังคุณฟังผอบอกว่าอยากจะให้เด็กเข้าทั้งโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าเราสนับสนุนคือเราเอาเด็กป หก เป็นหลักอะค่ะเพื่อที่เราจะต่อยอดไปเทอมสองว่าให้เด็กพวกนี้ค่ะเขาเป็นแกนนำ นะคะ
อ๋อ
คือแต่ว่ากิจกรรมในเรื่องของถ้าเราสามารถเสริมป สี่ ป ห้า ได้ค่ะเราก็จะเสริมให้เขาไปเลยทีเดียว นะคะตรงนี้ค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าโครงการหนูเพิ่งเข้าเริ่มต้นคือระดับหนึ่งระดับสอง นะคะ
แล้วการการบันทึกลงในสมุดบันทึกความดีนี่อ่าเฉพาะเฉพาะจำนวนเด็กที่เข้าร่วมโครงการหรือว่ารวมทั้งป
ค่ะ
สี่ด้วยคะ
รวมทั้งป สี่ ป ห้า ด้วยค่ะเพราะว่าเราก็ให้แนวคิดคุณครูไปค่ะว่าเราลองดูไหมนะคะเพราะยังไงเนี่ยค่ะเราอยากเราต้องการที่จะให้เด็กส่งเสริมจริงๆอยากให้ส่งเสริมทั้งโรงเรียนด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าเรามองว่าป สี่ เนี่ยเขาก็มีศักยภาพนะคะแล้วก็จำนวนเด็กไม่เยอะคุณครูดูแลได้ทั่วถึง นะคะเราก็เลยอยากเสริมให้เขาเลยทีเดียวค่ะ
แล้วเอ่อจากเอ่อวันเวลาที่ผ่านไปเนี่ยคือให้ให้เด็กได้ลองเขียนสมุดแล้วนะคะ
ค่ะ
เอ่อเด็กเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงกับการเขียนสมุดบันทึกความดีบ้างไหมคะ
ค่ะก็คือเราก็จะมีการมีการให้เด็กเนี่ยนำเสนอ คือก็สอบถามเขานี่แหละค่ะครูประจำชั้นจะสอบถามเขานะคะว่าเป็นยังไงลูกทำแล้วเขาบอกว่าเขาชอบเขาชอบแล้วคืออย่างอย่างที่ว่าเขาไปติดที่บ้านเจ็ดกิจวัตรความดีที่บ้านเนี่ยค่ะผู้ปกครองเนี่ยเขาก็ได้รับความชื่นชมเพราะอย่างน้อยคือผู้ปกครองก็จะมีส่วนร่วมชัดเจนละว่าโรงเรียนให้มาติดเพราะฉะนั้นในคนในครอบครัวเขาอะค่ะคุณแม่ก็ต้องอ่านคุณพ่อก็ต้องเห็นคุณลูกก็ต้องดูทุกวันอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ตอบรับเนี่ยเด็กเนี่ยเขาเขียนเนี่ย การที่เด็กแล้วก็อย่างหนึ่งคือการที่เด็กได้เขียนความดีหรืออะไรก็ตามเนี่ยได้ทำเนี่ยค่ะก็คือเขาจะรู้สึกว่าเหมือนเขาได้ภูมิใจในตัวเองนะคะภาคภูมิใจว่าอย่างอย่างเริ่มแรกเลยหน้าแรกคือการที่เขาตั้งเป้าหมายถูกไหมคะตั้งหมายเขาไปเนี่ยนั่นหมายความว่า เขาเขาเขารู้แล้วว่าเป้าหมายของฉันคืออะไรและเราจะต้องทำไปถึงตรงนั้นอย่างไรนะคะอันนี้คือความสุขที่เกิดในใจเขาเขาเลยเริ่มต้นนะคะอย่างที่บอกว่าเราก็กลับไปที่บ้านผู้ปกครองให้ส่วนร่วมเขาก็ประทับใจทั้งครูนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ก็เมื่อกี้คุณครูบอกว่าโครงการนี้
ค่ะ
ถ้าใส่ความร่วมมือของคุณครูนักเรียนแล้วก็ ถ้าถ้าอีกเรื่องหนึ่งอ่ะถ้าเป็นผู้ปกครองด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้สมบูรณ์แบบมากเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าผอ.เนี่ยมีความมีไอเดียอะไรบ้างไหมคะเกี่ยวกับการที่ว่า อยากให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในในกิจกรรมเจ็ดกิจกรรมความดีนี้ด้วย
อ๋อ ค่ะคือทางโรงเรียนนะคะมีกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์ผู้ปกครองเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะอย่างเช่นเด็กนั่งสมาธินะคะที่บ้าน
ค่ะ
ก็ก็จะบอกว่า ผู้ปกครองคะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเราจะมีการกระตุ้นเขากระตุ้นในไลน์นี่แหละค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะกับผู้ปกครองก็จะส่งมาพอส่งมาปุ๊บสมมุติว่าส่งมาสองท่านท่านแรก คนท่านอื่นยังเงียบอยู่สมมตินะคะคุณครูประจำชั้นก็ เออเก่งมากเลยค่ะเป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยพอพอส่งไปปุ๊บท่านต่อๆไปค่ะส่งกลับมาบ้างนะคะส่งกลับมาเพราะการตอบรับเขาก็จะมีการเพิ่มมากขึ้นตรงนี้ค่ะคือบางทีตรงนี้คือสิ่งที่ที่ผู้ปกครองตอบรับกลับมาแล้วก็ในเรื่องของสมุดบันทึกความดีเนี่ยแหละค่ะนะคะก็ก็เราจะให้ถ้าทิศทางต่อไปนะคะอาจจะให้ ผู้ปกครองเนี่ยค่ะเซ็นทราบด้วยนะคะเพราะอย่างน้อยๆเขาก็ได้เห็นงานงานของเด็กๆอะค่ะนะคะแล้วก็ผู้ปกครองได้อ่านนะคะถ้าเซ็นกลับมาปุ๊บนั่นคือความภูมิใจทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งครูแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขออีกคำถามหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เอ่อ เรื่อง เรื่อง จับดีคนรอบข้างอะค่ะ เห็นคุณครูได้ทำ เอ่อใบ
ค่ะ
ใบเล็กๆให้เด็กๆได้ไปที่บอร์ดอะค่ะ
ค่ะค่ะเป็นใบโพธิ์ค่ะเป็นใบโพธิ์
ไม่ทราบว่าเอ่อ แบบนี้คือจะมีแรงจูงใจอะไรให้เด็กทำเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไหมคะ อย่างเช่นมีรางวัลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะก็คืออนาคตเหรอคะ <laughs> ก็อาจจะเป็น คือตอนนี้อันนี้ที่คิดไว้นะคะคือว่าเป็น
ค่ะ
การเริ่มต้นอย่างที่ว่าเริ่มต้นเป็นทุกคนเป็นใบโพธิ์คนละใบ
อืม อืม
เอาไปติดก็แปะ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 ถูกไหมคะแต่อนาคตอาจจะเราทำลักษณะเป็นนำเสนอเป็นรูปของ
ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่
อืม
มันก็จะเป็นทุกใบมารวมรวมกันแล้วตัวนี้ค่ะเราสามารถที่จะไปเป็นสื่อนำเสนอต่อยอดการกระบวนการส่งเสริมเขาต่อได้ว่าถ้าความดีทั้งหมดทั้งมวลมารวมกันปุ๊บมันจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือก็จะต่อยอดไปในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเขาเพิ่มขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันสุดท้ายครับ
ค่ะ
คุณครูธนวรรณครับ มีคำถามไหมครับ
ค่ะ คำถามเดียวอยากจะเรียนถามท่านผอว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ จากการที่ให้เด็ก เอ่อ ทำสมุดบันทึกความดี แล้วก็มีการสื่อกับผู้ปกครองทาง
ค่ะ ค่ะ
ไลน์ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีเคสประทับใจ เคสเด่นๆของนักเรียนเกิดขึ้นหรือยังคะ เด็กเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
เด็กเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือ อย่างอย่างจะเป็นเด็กป หก มากกว่านะคะที่ที่ที่เราเราจะคิดว่าอย่างเราสนับสนุนคือ คือเด็กที่โรงเรียนเนี่ยค่ะเด็กที่โรงเรียนเนี่ยป หก เนี่ยค่ะเขาจะมีสภานักเรียนอยู่ ซึ่ง ในตัวตัวตัวป หก เนี่ยเขาก็มาเป็นส่วนร่วมกิจกรรมนี้ด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราเนี่ยมันมันสามารถเชื่อมโยงได้หมด นะคะในเรื่องของของตัวกระบวนการทั้งโรงเรียนเนี่ยค่ะคือเราก็จะมีการ เหมือนเหมือนผู้อำนวยการกับคุณครูนี่แหละค่ะ ก็จะมีเหมือนคล้ายๆเข้ามาคุยเข้ามามีส่วนร่วมกับเขา แล้วก็บอกว่า สิ่งตรงนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เรา เหมือนเป็นคือคือการที่เราเป็นสภานักเรียนด้วย และเรามีตัวนี้เราทำสมุดบันทึกความดีด้วยเนี่ยค่ะ นั่นหมายความว่าเราจะฝึกเราให้เป็นมีเขาเรียกว่าเหมือนความสมบูรณ์แบบอะค่ะ เป็นแบบอย่างได้ และอย่างหนึ่งคือเราเป็นป หก ทุกอย่างคือการเป็นผู้นำให้กับน้องๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ที่ที่เขาจะจะต้องจะจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าตรงคำถามไหม ค่ะ
ได้นะครับ โอเคนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้อำนวยการนะครับ
ค่ะ
ผมวันธนานะครับผม แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ท่านผอครับ ตอนนี้ในในในกิจกรรมของท่านผอที่
ค่ะ
present ออกมามีเยอะมากนะครับ
ค่ะ
แต่มันไม่ได้อยู่อยู่ใน ไฟล์วางแผน
ค่ะ
อยากให้ท่านผอนะครับ ไปปรับในตัวกิจกรรมนะครับในข้อสองในตัวกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
เช่น
ค่ะ
การจัดปีคนรอบข้างผอใช้ตัวใบโพธิ์ความดีเข้าไปในเป็นให้เป็นหัวข้อที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนวัดหนองประทุนนะครับเพราะตอนนี้มันเป็นภาพรวมๆอยู่ยังไม่เป็นยังไม่เป็นหัวข้อของโรงเรียนวัดหนองประทุน
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อใช่ใช่ ค่ะ
เพราะอีกอย่างหนึ่งท่านผอแล้วก็โรงเรียนที่เข้ารอบมาแล้วนะครับ จะเป็นต้นแบบของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการระดับหนึ่ง
ค่ะ
สอง ต่อๆไป ดังนั้นนะครับ
ค่ะ
การออกแบบกิจกรรมในข้อสองอยากให้เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านหนองประทุม
ค่ะ
และก็กิจกรรมขอให้ create มีหัวข้อมากขึ้น ผมยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
การรักษาศีลห้ากิจกรรมศีลห้าทำดีหนูทำได้อย่างนี้ก็ได้ครับให้เป็นอ่าให้เป็นให้เป็นคำเก๋ๆให้เป็นคำที่มันมีความสร้างสรรค์ในแต่ละกิจกรรมนะครับผม
ค่ะ อ๋ออ่ะค่ะให้เป็นคำเก๋ๆ คำสำหรับเด็กๆค่ะ แต่แต่ตัวตัวเนี่ยแต่ตัวกิจวัตรความดีแล้วอิงตามปกติถูกไหมคะ
หรือชั่วโมง
อิงตาม
ใช่ครับผม
อ่าแต่ตัวกิจกรรมเนี่ยเรามา
ใช่ครับผมใช่ครับ
ปรับชื่ออ่าค่ะเปลี่ยนให้เป็นเอกลักษณ์ของหนองประทุนเรา
ปรับเปลี่ยนจับชื่อปรับชื่อครับผม ให้ให้มีความน่าสนใจกระตุ้นให้เด็กได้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 สนใจครับผม
อ่าค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
และอยากให้ผอลองศึกษาในสมุดบันทึกความดีครับ ในสมุดบันทึกความดีจะมีกิจกรรมต่างๆที่อยากให้คุณให้ผอนะครับเอามา
ค่ะ
adapt แล้วก็ส่งเสริมได้นะครับ
ค่ะ
โอเคครับผมก็ขอสรุปประมาณขนาดนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมเอ่อในการประกวดในครั้งนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณครับผมโชคดีนะครับผมทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<chuckles>